วันนี้น้องทรายรับแขกแล้วครับ รับแขกอีกวันหนึ่งแล้วนะ นี่ จะชอบเลย ลูบกับฝรั่งได้นะฮะ ตอนนี้เริ่มจะได้แล้ว นิดๆ หน่อยๆ นะครับ บางทีก็อันนั้นบ้าง ก็ดื้อบ้างนะครับ ฝรั่งก็จับเริ่มได้แล้วนะครับ ก็พี่ๆ อยู่นี่นะ น้องๆ อยู่นี่ น้าเหมยไม่ว่างนะ ต้องใส่ดีๆ เนาะ ใส่ดีๆ ดูสาวน้อยอยู่นู่นนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม นี่นะครับ ดึงนมอยู่นะ จะ 3 ปีแล้วยังดึงนมอยู่ รู้เกินไป ตอนนี้น้องโพอยู่นู่นนะครับ ไหนสาวน้อยก็อยู่นู่นนะ อยู่กับฝรั่ง น้องทรายนี่ก็เยอะเลยนะ ปกติเนี่ยจะมาดูเด็กน้อยเยอะกว่านะครับ ใส่ดีๆ ใส่ดีๆ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ใส่ดีๆ เนาะ ดีๆ ดีๆ ใส่ดีๆ ดูไปจับไม่ว่าได้นะ จับไม่ได้ ดูนมนะ
Ah, está comiendo, por eso no quiere.
นั่นแหละ แล้วขี้โก้ด้วยเนาะ น่าจะมาให้น่าจึงลุยนะ ขี้โก้ตะเตะดู พอแล้วขี้โก้เลยนะ ยายดู
Me hubiera quitado la playera.
ใส่ดีๆ ใส่ดีๆ กลัวเตะฝรั่งมากนะ ฝรั่งไปจับที่ก้นนะ ที่จริงต้องจับที่ประมาณไหล่ๆ นะครับ ประมาณไหล่เนาะเพื่อน ถ้าจับที่ประมาณไหล่นี่ก็ได้อยู่นะครับ แต่จับที่ก้นเกินไปก็ไม่ได้นะครับ น้องทราย เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเราต้องคุมแม่กับน้องทรายแล้ว เราก็ดูนะฮะ พี่ควานก็นั่งอยู่นะ นั่งพักนะครับ ยืนทั้งวันก็ไม่ไหวนะ นี่ ช่างกล้องคนเดิม ไม่ไหว ยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ